ส่องทริปน้องกวินท์แฮปปี้นั่งเครื่องบินส่วนตัวเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวริต้า ศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดช และสามีนักธุรกิจหมื่นล้านกรณ์ ณรงค์เดช มาพร้อมลูกชายตัวน้อยๆ น้องกวินท์ โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์สุดอบอุ่นของพวกเขา พากันไปเที่ยวสถานที่ต่างๆล่าสุดริต้าและกรณ์นั้นก็ได้พาน้องกวินและครอบครัวบินไปประเทศเวียดนามเพื่อพักผ่อนหย่อนใจด้วยเครื่องบินส่วนตัว นับเป็นครั้งแรกของน้องกวินที่ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดวันเกิดที่เวียดนามกันด้วยล่ะค่ะ โดยกรณ์นั้นได้โพสต์คลิปการเดินทางครั้งนี้ผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า Gavin's first trip abroad วี เอ็น ไปต่างประเทศครั้งแรก ตัวน้อยก็จะแฮปปี้ประมาณนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นทริปแรกที่น่าอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ ยกแก๊งไปทั้งครอบครัวเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ